คำถามผมคุณคิดว่าคุณจะสร้างความเดือดร้อนไหมกลุ่มคุณสร้างความเดือดร้อนไหมเวลาคุณไปขี่เนี่ยผมไม่คุยกับผู้จัดแล้วเพราะผู้จัดเขาผู้ใหญ่พอผมอยากถามคุณ
อ่ะ ผมไม่มีกลุ่ม ผมไม่มีกลุ่ม
ฮะ
ผมไม่มีกลุ่มผมไปคนเดียวอ่ะผมมีกลุ่มที่ไหนถามเลยผมไม่มีกลุ่มนะครับ
คุณไม่ได้ขี่ไปกับคนอื่นเลยเหรอ
เอาคนอื่นเขาเติมมันให้ผมบอกไม่ได้เติมนะผมเติมเอง
อ่ะ ก็ทุกคนก็เติมน้ำมันเองกันแหละ
ใช่
เออ
อ่ะแล้วใครจะเป็นผมไม่มีกลุ่มใคร
แล้วคุณขี่ร่วมกับเขาหรือเปล่าคุณอยู่ในในในกลุ่มในหมู่เขาหรือเปล่า
เฮ้อผมขี่คนเดียว
ฮะ
ผมขี่คนเดียว
ผมรู้คุณขี่คนเดียวแต่ว่ามันมีคนรอบข้างกับคุณหรือเปล่าที่ไปด้วยกันกลุ่มอ่ะ
ใช่ ก็ไม่เกี่ยวไงผมไปคนเดียวมันไม่ได้เรียกว่ากลุ่ม ผมไม่ได้แถจริงๆ
ผมว่าคุณไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนคุณกำลังสร้างความเดือดร้อนให้ผมเนี่ยตอนเนี้ย
เอาใช่ครับใช่ใช่อันนี้มันเรื่องจริงก็ผมก็ขี่ไปของผมคนเดียวแล้วคุณบอกว่าผมไปขี่เป็นกลุ่มยังไงอะ
เออ อ่าโอเคโอเคเอาเป็นเอาเป็นว่าคุณอ่ะคุณคิดว่าคุณสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนไหม
แต่ถ้าสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนก็ต้องขออภัยด้วยบางทีสองล้อบางทีเขาไม่ยอมรับเนาะในสังคมเราอันนี้อันนี้อันนี้ผมขอสาระหน่อยนะอย่าแบบมันจะไร้สาระ
ฮะ ครับ
อันนี้โอเคเนาะ
อันนี้สาระแล้วนะโอเคตั้งใจฟังว่ามา
สาระขอสาระหน่อยแบบ ก็คือโอเคจบแล้วไง
ยัง ยังไม่จบเลย
เอาเอายังไม่จบแล้ว